กันอีกแล้วนะคะ kunya channel ก็จะ ทำไก่ต้มน้ำปลาค่ะทำหลายรอบแล้วนะคะ ที่บ้านชอบก็ต้องทำหลายๆรอบค่ะ แล้วก็มาเริ่มลงมือทำกันเลย อันดับแรกก็เอาตะไคร้ ทุบ นะกันไม่ให้หนังไก่ติดก้นหม้อนะคะ จากนั้นก็ตามด้วย รากผักชี ใบเตย ใบเตยนะคะ แล้วก็ กระเทียมบุบ รองก้นเอาไว้ กระเทียมบุบ พริกไทยดำบุบ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาค่ะ เราใช้น้ำปลาที่มียี่ห้อหน่อยนะคะ ถึงจะมีความหอมอร่อยค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ซีอิ๊วดำหวาน ซุปก้อนนะคะ แล้วก็วางไก่ลงไปค่ะ วางไก่ลงไปนะคะ ก็เอาน้ำใส่ให้ท่วมไก่พอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ปรุงในระดับหนึ่งก่อน ตอนนี้ก็ใช้ไฟแรงค่ะ ปิดฝาหม้อ จากตอนแรกที่เรา ใช้ไฟสูงนะคะ เราก็จะลดมาเป็น ไฟกลางลงไปจนถึงไฟอ่อนเพื่อที่จะไม่ให้ไก่ เละนะคะ ตอนนี้ก็ลดลงเป็น ไฟอ่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับด้านสักหน่อยค่ะ อันนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ มาดูค่ะ เราต้มได้ประมาณ 40 กว่านาทีนะคะ โอ้ สีสวยเลยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ เนื้อไม่เละ เพราะว่าเราต้มด้วยไฟอ่อน น้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลาเราก็จะมี น้ำตาลมะพร้าวนะคะ มี น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาว แล้วก็พริกชี้ฟ้าทั้งเขียวและแดง รากผักชี แล้วก็กระเทียม แล้วก็น้ำปลานะคะ มีน้ำปลาด้วยนะคะ มาลงมือโขลกกันเลยค่ะ ใส่พริกสดลงไปค่ะ รากผักชี กระเทียม เสร็จแล้วก็น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ 1 ช้อนชา แล้วก็ น้ำมะนาวค่ะ น้ำปลา แล้วก็จะนำลงโถปั่น